เรามาดูนะคะว่าคนที่ส่องคุณนะคะเขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะไม่ว่าจะเป็น แอปฟ้าแอปดำนะคะต่างๆนะคะ คนที่ส่องคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกอย่างไร The Chariot หกไม้เท้า แปด of Swords เหมือน ไพ่ของการเริ่มต้นไพ่ของความสำเร็จ ไพ่ของความสุข ไม่ว่าเขาจะมี จะส่องคุณนะคะด้วยวัตถุประสงค์ใดนะคะ เหมือนเขาชื่นชมคุณนะคะเหมือนเขาชื่นชมคุณ คุณเป็นคนที่ มีความเป็นหัวก้าวหน้าแล้วก็ เดี๋ยวแม่หมอปิด <laughs> คุณเป็นคนที่ คิดบวกมีพลังบวกมากๆนะคะ เขาเห็นคุณแล้วนะคะเขา มันเหมือนมีพลังนะคะที่อยากที่จะเริ่มต้น ชีวิตใหม่นะคะเริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นทำสิ่งที่มันดีที่มันพัฒนากับตัวเองนะคะที่มันประสบความสำเร็จนะคะเห็นไหมคะไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงนะคะเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ทำไมเขาถึงส่องคุณนะคะทำไมเขาถึงส่องคุณ ว้าว มีคนแอบชอบคุณนะคะมีคนแอบชอบคุณแล้วก็ เขาเป็นคนที่ เขามองคุณเป็นคนที่ เอ่อเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เก่งนะคะเขาแอบชอบคุณนะคะเขาอยาก พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่เขาก็มองว่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันยากนะคะ มันยาก แต่ เหมือนเขาจะท้อไหมแต่เขาก็ไม่ท้อนะคะเขามองว่ามันยาก ที่จะจีบคุณนะ แต่เขาก็ไม่ท้อนะคะหนักแค่ไหนนะคะเขาก็จะ ส่องคุณนะ แล้วก็จีบคุณต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไพ่สรุปนะคะว่า เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะที่เขาส่องคุณแอบส่องคุณอยู่นี้นะคะ เหมือนเขารอ เขารอคุณอยู่นะคะเขารอคุณอยู่ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เขารอคุณอยู่ หรือไม่ก็ ที่มันเป็นการยาก เพราะว่าเขามีใครอีกคน นะคะแต่ว่าเขาก็ปลื้มคุณนะคะเขาปลื้มคุณนะคะ ยังไงขอทุกคนนะคะ มีวันที่ดีนะคะสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาเลยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ